โดยการเช็ดทำความสะอาดช่องปากของลูกกรณีลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิดที่ทำความสะอาดช่องปากลูกกรณีฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นคุณแม่ดูแลแปรงฟันให้ลูกค่ะ ลูกมีกลิ่นปากสาเหตุเกิดจากอะไรดูแลลูกอย่างไรสุขอนามัยของช่องปากและฟันทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึงแปรงฟันอาจไม่สะอาดมากพอไม่ได้เช็ดลิ้นหรือเช็ดลิ้นได้ไม่ทั่วถึงจึงเกิดการสะสมของคราบจุลินทรีย์และทำให้มีกลิ่นปากดูแลลูกโดยการเช็ดทำความสะอาดช่องปากของลูกกรณีลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิดใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกและเช็ดให้ทั่วทั้งช่องปากของลูกไม่ว่าจะเป็นโคนลิ้นกลางลิ้นปลายลิ้นเพดานปากกระพุ้งแก้มซ้ายขวาเหงือกหากคุณแม่กลัวว่าลูกจะออกหรืออาเจียนขณะที่เช็ดช่องปากนั้นควรเช็ดนะคะก่อนที่จะกินนมหรือหลังจากที่ลูกกินนมไปแล้วสองชั่วโมงค่ะกรณีลูกกินนมแม่ดูแลเช็ดช่องปากให้ลูกเช้าเย็นเพราะในนมแม่จะมีสารต้านเชื้อราหลังกินนมแม่จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเช็ดช่องปากให้ลูกทุกครั้งเพื่อให้นมแม่เคลือบช่องปากลูกไว้เพื่อป้องกันการติดเชื้อราค่ะแต่กรณีลูกที่กินนมผงคุณแม่ดูแลเช็ดทำความสะอาดช่องปากให้ลูกทุกครั้งภายหลังกินนมเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเกิดฝ้าขาวที่ลิ้นค่ะวิธีทำความสะอาดช่องปากลูกกรณีฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นคุณแม่ดูแลแปรงฟันให้ลูกค่ะเลือกใช้แปรงขนาดเล็กขนแปรงอ่อนนุ่มแตะยาสีฟันพอชื้นวางแปรงที่ตัวฟันถูไปมาแนวนอนทุกด้านของฟันใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดคราบยาสีฟันออกและดูแลใช้ไหมขัดฟันก่อนนอนเมื่อลูกมีฟันสองซี่ติดกันหรือที่อายุประมาณสี่ปีค่ะเพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นปากคุณแม่สามารถพ่นสเปรย์พ่นคอสำหรับเด็ก Propolis Organic with C ของ MasterRabbit ให้กับลูกทุกครั้งหลังแปรงฟันได้และฉีดพ่นให้ลูกตอนก่อนนอนได้เพราะไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้ลูกฟันผุหรือฉีดพ่นในระหว่างวันที่พ่อแม่ไม่สะดวกแปรงฟันให้ลูกก็จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียแล้วก็ระงับกลิ่นปากให้ลูกได้ค่ะ